อ่าน็อตสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
อ่าพี่ เดี๋ยววันนี้สอนวิธีติดตั้งตัวขั้ว เอช สี่
เอช สี่ นะ
แล้วก็การปรับโฟกัสแสง
คือทั้งซีรีส์สามทั้งซีรีส์สี่จะมี เอช สี่ ใช่ปะ
ใช่ครับ จะมี เอช สี่ทั้งคู่
อืม
แล้วก็ที่จะต่างกันแค่เป็น driver แยกกับ driver ในตัว แล้วก็ตัวความสว่างความเข้มของแสงมันแค่นั้นเองแต่วิธีติดตั้งกับวิธีการปรับโฟกัสแสงเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เดี๋ยววันนี้จะติดตั้งตัวซีรีส์สามให้ดู
โอเค ลุย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ๋อ ที่แตกต่างคือราคาอย่างหนึ่งจัดเลยลุยเลย
ใช่ครับ แล้วก็รับประกันอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันอ่า
ครับ บาย
ไม่ต้องถอด อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องถอดโคมออกมาแบบนี้ สามารถติดตั้งบนรถได้เลย เพราะลูกค้า
<laughs> ห้ามเด็ดขาดนะครับ
มีลูกค้าเคยถามเหมือนกันครับว่าต้องถอดโคมออกมาใส่ได้เหรอ
<laughs>
ไม่ใช่ครับ ใส่ในรถได้เลยพี่
อืม
ดึงปลั๊กที่อยู่หลังหลอดตรงนี้ออกอ่า
อืม
ดึงปลั๊กออกเสร็จปุ๊บ ดึงยางตัวนี้ออกก่อน
ก็อาจจะยากนิดนึงนะ ต้องบอกว่าบางทีในรถมันอาจจะ
ใช่ครับ บางแคบ บางคันมันแคบใช่ครับ
แคบ แล้วก็แบบว่าอุปกรณ์มันจะเยอะหน่อย จะบังหน่อยก็จะยากนิดนึง
ใช่
แต่ว่านี่คือเราทำมาเพื่อมันดูง่ายๆเนี่ยครับ
ใช่เวลาติดตั้งเวลาเซตจะได้ง่ายๆเวลาดูจะได้เข้าใจง่ายๆครับ
อืม
นี่
โอเค
เราดึงปลั๊กเสร็จปุ๊บ ดึงยางตัวนี้ออก
อืม
ดึงยางออกปุ๊บ นี่ครับ มันจะมีลวดแบบนี้
ครับ
เรากดลวดออก
อืม
นี่ แล้วก็หยิบหลอดไฟออกมา
อ่า นี่ชัดเจนมากอืมนี่คือหลอดไฟเดิม
อ่าแค่นี้เลยครับเรียกว่า ใช่ครับ หลอดฮาโลเจนเดิมๆ วางไว้ก่อน
อืม
เสร็จปุ๊บ นี่เลยครับ อย่างแรก เราดูตัวยางตัวนี้ก่อนตอนถอดออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ ครับ
มันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้
อืม
มีเกลียวอยู่ในหลอด มีบ่าตรงนี้ เราตัดออกครับ มันจะทำให้เราติดตั้งง่ายขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเข้า เพราะอะไร เพราะว่าขนาดรูจะอยู่เท่าเดิมครับเห็นไหมครับ
อืม
ขนาดรูจะอยู่เท่าเดิม แต่ว่าบ่าตัวนี้จะสั้นลง
อืม ก็คือเราก็จะกลับไปใส่ไฟเดิมได้
ใช่ครับผมก็กลับ
อ่ะลองให้ดูเลยดีกว่า
เอาง่ายๆครับนี่
เดี๋ยวเผื่อคนแบบว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องตัด ทำไมจะต้องอะไรอย่างนี้นะ
ถ้าเราไม่ตัด
อืม
ไม่ตัดก็ได้ ถ้าพี่มีความสามารถที่จะใส่มันเข้าไป ใส่ แอล อี ดี เข้าไปโดยที่พี่กดมันไหว
ยัด
เพราะ ใช่ เพราะยางบางรุ่นครับ มันจะมีติ่งข้างบนนี้ สี่ติ่ง
อืม
มันจะทำให้มันค้ำหลอดขึ้นไปอีก
อืม
มันจะทำให้เราใส่หลอดไม่สุด เพราะถ้าเกิดการใส่หลอดไม่สุดจะมีผลกับการปรับโฟกัสแสง
อ่านี่ฮะ
จะทำให้หลอด หลอดอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องครับไฟมันจะฟุ้ง
อันนี้คือ ใส่ตัวที่ตัดแล้ว
อ่า ใส่ตัวที่ตัดแล้วเข้าไป
อ่า
อ่า เห็นไหมครับ มันก็ยังรัดหลอดเดิมอยู่เหมือนเดิม
โอเค อ่ะ โอเค
อ่าแล้วก็เสียบปลั๊กจบเหมือนเดิมครับ
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้า
ก็หลอดเดิมก็ยังใส่ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ่า บางทีเขาอาจจะเบื่อ แอล อี ดี แล้วไง
ใช่ครับ
เออ เบื่อแล้วก็อยากจะเปลี่ยนหลอดเดิมอ่ะอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะกลับเป็นหลอดเดิม
แต่บอกเลยว่า
ไม่มีใครใส่แล้วถอดครับ
<laughs> ไม่มาหวานๆเลยว่ะ
นอกจากมันพังครับ
ชงแบบหวานๆเลยว่ะ
ต้องแบบนี้เลยครับ หวานเจี๊ยบบอกเลย
<laughs> มันเจี๊ยบ
นี่
อ่า
ไม่ต้องห่วงครับว่าน้ำจะเข้าเพราะอะไรนี่ของเราหลอด หลอดเรามีซีลกันน้ำอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม
นี่นะครับ บอกก่อนเลยว่านี่ตัวหลอดตอนแกะออกมาจะเป็นท่านี้
อืม
เราก็บิดให้มันตรงล็อกของมัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวแป้นมันจะหลุดออกมาแบบนี้
อืม
เราวางหลอดไว้ก่อน เราเอาแป้นไปล็อกก่อนครับ ที่แป้นกับโคมจะมีเขี้ยวที่ตรงกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ
อืมนี่ครับมองง่ายๆเลย
อ่าตรงกันปุ๊บ แล้วก็วางไป แล้วก็ล็อกลวดอย่างนี้ก่อนเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
อืม
เอายางที่ตัดแล้วตัวนี้
อืม
ใส่เข้ามา กดยางไปก่อนปึ๊บเห็นไหมครับนี่มันมีรูของมันอยู่เราก็กดเข้าไป
อืม
ให้มันคุมแป้นของหลอด
ครับ
เพื่อที่จะกันน้ำมันไว้อย่างนี้
อืม
อ่าเรียบร้อยเสร็จแล้วทำไงเอาหลอดใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกมันก่อนนะครับพอตรงล็อกเสร็จแล้วกดแล้วก็บิด
อืม
อ่าบิดเสร็จแล้วให้สายไฟหันลงข้างล่าง
ครับ
ตัวหลอดจะตั้งตรงอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะนี่ครับ
ชิปนี
อ่า
่
เห็นไหมครับตัวหลอดจะตั้งตรง
ตั้งตรงแล้ว
อ่าเสร็จแล้วเราจะปรับโฟกัสแสงกันปรับยังไงจับที่ตูดหลอดครับ
อืม ครับ
เราหันหน้าเข้ารถเราจะบิดไปทางซ้ายมือคือบิดไปทางฝั่งคนขับ
อืม
ดูยังไงว่าเราจะบิดไปแค่ไหนพอเราบิดไปประมาณสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา นี่ครับ
ทั้งสองฝั่งไหม
ทั้งสองข้างเลยครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งแต่เราต้องหันหน้าเข้ารถก่อนนะ
อือฮะ
สิบเอ็ดนาฬิกาเราจะต้องหันหน้าทางเดียวกัน
ครับ อืม
เราต้องหันหน้าเข้ารถแล้วก็หมุน เราจะเห็นหลอดเนี่ยครับ
เปรี้ยวๆหน่อย
ใช่หลอดมันจะเอียงอยู่ประมาณ
อ่า
สิบเอ็ดนาฬิกา
อืม
อืมเดี๋ยวจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
มันจะไม่ตั้งตรงนะครับมันคือการปรับโฟกัสแสงเพื่อที่ให้แสงที่ออกมาใกล้เคียงกับหลอดเดิมมากที่สุด
อืม อืม
นี่ ถามว่าบิดยังไง นี่นะครับตอนแรกหลอดเรา
อ่าดูกันชัดๆเลย
หลอดเราจะตั้งตรงก่อน
เออ
อ่าตั้งตรงเสร็จปุ๊บอันนี้คือหลังโคมเราจะบิดฝั่งนี้
อืม
ปึ๊บนี่ประมาณนี้ครับประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาใช้มือเปล่าอย่างเดียวบิดไปนิดเดียว
อืม โอเค
ใช่ครับแค่นี้เลย
มาผมอะอยากให้ลองเอาที่มันไม่ตัดมีไหม
มีครับ
อ่ะลองได้ใส่ดิมันจะยากขนาดไหน อันนี้แค่ทดลองให้ดูนะเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้เองนะ ก็สงสัยอะเผื่อแบบ
ไม่อยากตัด
เออลูกค้าไม่อยากตัดเออก็อยากได้ของเดิมๆอ่ะน็อต
ลูกค้าไม่ค่อยอยากตัด ใช่ครับ
อืมเราจะห้ามเขาได้เหรอมันก็ไม่ได้อะ
ใช่
เราก็ต้องทำแบบนี้ครับอืม
เราใส่อันนี้เข้าไป
มันก็จะยากหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เราโหเราได้ดูเลยนะว่า
เพราะว่าพอเราใส่เข้าไปครับอย่างที่อย่างที่เห็นตอนแรกเราใส่เข้าไปเนี่ยเรากดยางเนี้ยเข้าไปมันจะเข้าไปสุด
อืม
แต่พวกเนี้ยบางต้องบอกว่า ยางบางตัวมันใส่เข้าไปไม่สุดครับ เพราะว่ามันจะมีอย่างที่ผมบอกมันจะมีติ่งขึ้นมาเนี่ยติ่งตรงนี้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 
อืม อืม อืมอืม
สี่ติ่งขึ้นมาเพื่อที่จะค้ำหลอด มันจะค้ำหลอดเราแล้วเรามันจะติด
อย่างนี้ใส่ได้ไหม
ตัวนี้อาจจะใส่ได้ครับ
อืม
มันจะแน่นครับ
อืมแน่นตับเลย อ่าแต่เมื่อกี้คือใส่เข้าไปได้เลยนะอันเมื่อกี้
ใช่มันจะใส่ง่ายมากครับอันนี้มันต้องต้องกดเพื่อที่จะกดยางที่ที่มันค้ำหลอดเราครับ
อ่า อืม
ไปอีก
อือหือแน่นมากไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนน็อต
ตัวนี้น่าจะไม่ได้นะครับ
โอเคอ่ะเราใส่ให้เป็นความรู้ครับว่าเออ
เพราะว่า
มันตัดไม่ตัดมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
อ่าแล้วแต่ว่า ถ้า บอกว่ามันกันน้ำแต่จริงๆแล้วไฟแล้วก็มีกันน้ำซีลเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ตัด ใช่ครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเข้า
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับแล้วก็มีรับประกันอีก
ใช่ครับตัวหลอดเองสามารถกันน้ำได้อยู่แล้วครับแต่ที่ที่สำคัญคือ
นี่ อือฮึ
เรื่องยางเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดพี่ไม่ตัดกลัวว่ามันจะน้ำเข้าเนี่ย ถ้าจริงๆแล้วตัดเนี่ยอย่างที่บอกครับรูเท่าเดิม แต่แค่บ่าสั้นลง
อืม
เรื่องน้ำเข้าไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
อืมโอเคโหชัดเจนขนาดนี้
เพราะจริงๆอ่ะโคมทุกโคมมีรูระบายอยู่แล้วครับ พี่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเข้าตรงนี้
อืม
ตรงอื่นมันก็สามารถเข้าได้เนี่ย อย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นรูระบายเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
เนี่ยดึงยางออกก็จะเป็นรู
อืม
เป็นรูระบายความร้อนของโคมอยู่แล้วครับ
ก็เอาจริงๆแล้วก็คือมันสามารถเข้าได้ทุกทุกทางแหละแต่ว่าหลอดมันกันน้ำพอสมควรนะครับ
ใช่ครับถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องตรงนี้ไม่ต้องห่วง
อืม
สบายใจได้ครับ เพราะว่า
ได้ครับ
มันสามารถใส่กลับเข้าไปแล้วมีหลอดเองก็มีซีลกันน้ำอยู่แล้วด้วยครับ
อืมอ่ะอันนี้ก็คือแบบว่าเราแนะนำเพื่อให้กับคนที่ไม่ได้มาติดที่นี่นะ
ใช่ครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอยู่ไกลไม่จำเป็นต้องมาครับ สามารถติดตั้งเองที่บ้านได้ ไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องง้ออะไรเลย
อืม
พี่สามารถทำเองได้ พี่ดึงปลั๊กออกได้ พี่ดึงยางออกได้ พี่ปลดหลอดออกมาได้ เรามีวิธีติดตั้งให้อยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนติดตั้งเรามีทีมงานคอย support อยู่แล้ว ถ้าติดปัญหาอะไรสามารถโทรเข้ามาได้ตลอด
อืม
หรือว่าทักเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ
แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
ใช่ครับ เพราะปกติอะตอนกลางคืนอ่ะจริงๆผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วครับส่วนมากก็จะคุยแต่โทรศัพท์แต่กับลูกค้า เพราะว่าลูกค้าจะปรับไฟติดตั้งไฟกันตอนกลางคืน
อืม อืม
เราก็จะคอย support ลูกค้าตอนกลางคืนอยู่แล้วครับ
ก็คนก็ไม่ค่อยได้ติดตอนกลางวันหรอกเพราะมองไม่เห็น
ใช่ครับ
โอเค
บางคนก็ติดตอนกลางวัน แล้วก็ถามผมว่าอ่ะติดตั้งตอนกลางวันได้พี่ได้ครับ
อืม
ติดตั้งไปก่อน แล้วก็บิดหลอดไฟไปตามที่ผมบอกก่อนได้เลย แล้วก็ตอนมืดค่อยมาปรับอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง เพราะตอนเราหมุนหลอดนะครับ มุมไฟจะเปลี่ยนไปตามมือที่เราหมุนเลย
โอเคแหมความรู้แน่นๆเลยนะอ่าขายของหน่อยมาซีรีส์สาม
ครับผม ไปนี่ตัวนี้เป็นซีรีส์สามครับผม
นี่แบบยินดียินดีนำเสนอเลย
ราคานี่ตัวนี้ครับเป็นซีรีส์สามขั้ว
สด
เอช สี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ๆอืม
แต่กับโคมธรรมดาที่เป็นไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกันจะใช้ขั้วนี้ครับขั้ว เอชสี่
อืม
ตัวนี้ซีรีส์สามราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ
โอ้โหถูกมาก
รับประกัน สิบแปด เดือน ไม่ว่าจะเสียในกรณีไหนก็แล้วแต่เราสามารถเคลมให้ลูกค้าได้หมดครับ
อืม
เคลมเปลี่ยนใหม่ยกคู่ครับ เสียข้างเดียวก็เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสองข้าง ตัวนี้จะรับประกัน สิบแปด เดือน แต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์สี่ตัวนี้
นี่จะ high-end ขึ้นมาอีก
นี่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้จะสเปคแรงขึ้นมาอีกหน่อย
สว่างกว่าแน่นอน
อ่าใช่ครับ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้
อืม ข้อดีของมันก็คือ
แสงมันจะเข้มครับ แสงมันจะหนา
อืม
เนื้อแสงมันจะหนา พวกฟิล์มมืดๆ
สบาย
สบายครับถ้าเป็นตัวนี้
เอาอยู่
ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท
เออ
รับประกัน สอง ปีครับ เคลมได้เหมือนกันเลย
โอ้ยเราไม่ต้องโม้หรอกครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องเสนอขายหรอกให้เขาไปดูไล่ดูคลิป
ใช่ ไปดูคลิป
ของเราไปจะได้รู้ว่าลูกค้าเราติดใจกันขนาดไหน
ใช่ครับ
บางคนนี่สามสี่คันนะ
มีแต่คนชอบใช่ครับ
อืม
บางคนบางบ้านรถแทบจะทั้งบ้าน สามสี่ คันใช้ของเราหมดเลยก็มีครับผม
อืม ก็คือต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้อยากให้นำเสนอโดยแบบว่าพูดปากเปล่านะครับ
ใช่ครับ
อยากอยากให้ปากต่อปากดีกว่าแล้วก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูอย่างลูกค้าบางคนเขาศึกษาข้อมูลมาก่อนคือแบบโอ้โหสุดยอดมากก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี
ใช่ครับ ต้องย้ำก่อนเลยว่า
อืม
แอล อี ดี ไม่ได้เหมือนกันทุกรุ่นทุกหลอดนะครับผม
ครับ
มีหลายแบรนด์มากครับในบ้านเราต้องลองศึกษาลองหาข้อมูลดูครับ
อืม โอเค มาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณน้องมากนะ
ได้ครับ
ที่ให้ความรู้ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับค่าส่งฟรี
ครับผม ส่งฟรีครับ
เออเดี๋ยวมาติดที่นี่ก็ติดตั้งฟรี
ติดตั้งฟรีเหมือนกันครับผม
โอเค รับคำปรึกษาฟรีโอ้โห
ใช่ครับ
ทุกอย่างฟรีอย่างนี้ ดีจะตายไป ไม่รีบมาซื้อ
ติดตั้งพร้อมเซตระดับไฟฟรีครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับไปละ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง
เอาอีกเหรอ มีอีกเหรอ
ไอ้นี่ก่อนครับ ย้ำก่อนเลย ลูกค้าที่อยู่ไกลไม่ต้องมานะครับ สามารถติดตั้งเองที่บ้านได้
อืม
ไม่ต้องง้อช่างเลยด้วยครับ เพราะว่าทีมทีมงาน support เรามีครับ เวลาติดตั้งสามารถโทรเข้ามาหาเราได้ แล้วเราเราสามารถอธิบายได้ว่าติดตั้งยังไง แล้วเรามีคลิปติดตั้งให้ดูครับ ถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ย เป็นขั้ว เอช สี่ เอช บี สาม เอช บี สี่ เอช สิบเอ็ด เงี้ยครับ มันติดตั้งไม่ยากอยู่แล้วครับ ไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้อะไรเลย นอกจากจะเป็นพวกขั้วซีนอนโรงงานอันนั้นต้องรื้อเยอะหน่อยอันนั้นอาจจะต้องพึ่งช่างครับ เพราะว่าที่บ้านเราอุปกรณ์ไม่พอแน่นอน
อืม
เพราะมันต้องรื้อกันชนถอดโคมออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนหลอด
โอเค
แต่ถ้าเป็น เอช สี่ พวกเนี้ยโคมธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ สามารถใส่เองได้หมดง่ายๆครับ แทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย แทบจะใช้มืออย่างเดียวได้เลยครับผม เพราะว่าระดับไฟเราก็ไม่ต้องปรับ
อืม
เพราะไฟอ่ะมันจะอยู่ในระดับเดิม แต่แค่เราต้องปรับโฟกัสแสงให้มันได้แค่นั้นเอง
อ๋อ
ปรับโฟกัสแสงก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่ได้ครับ ไม่ยาก เราสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งมาให้ดูพร้อมกันกับตอนปรับไปได้ครับ เราสามารถช่วยดูจากทางรูปได้ครับ ว่าตอนนี้เส้น cut off เป็นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนต้องปรับท่าไหนบ้าง
วิดีโอคอลได้ว่างั้นเถอะ
ได้ครับผม
โอเคงั้นขอบคุณน้อยมาก
ครับผม
ไปแล้วนะของจริง
ครับ
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วพี่
โอ้โห ดีมากเลยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ